โอ้ยครับมาทกแจลายก็มุยังดีให้เงินิดหน่อยพ่อแม่กบอกมันยังเอ้ยซื้อดีขนาดนบ้ตุ๊กตาเช่เ่นเชเือว่าพูีเรเองกักเดี๋ยว่าเื้อดีพูดเยน้ะมเป็นเพื่อนไหมเ เอาเอ้ปไเาเอเเอนีเอครับนี่เราเพื่อนรักกันนองเพื่อนไุครับไปครับขอบคุณมากนี่เราเพื่อนเดี๋ยวถพาไปกินปลานี่เป็นเพื่อนจากนาดีเพื่อนนาดีนันเอเพื่อนี๋ยวพาไปกินปลาปาอไร้ไหมอ่า

มีโอกาสไปยามนะครับด้วินดีต้อนรับโดยเฉพาะไอ้ถุงไปยามว่ายาเมื่อวับศุกร์่ผ่าไปมเลว่าถุงมีปัญาหรอกปจำเด่้ไปมือนั้งใจทั้งใจคิดค่าเยอะนี่มสกจางครับคุณครับอครับเจนเจนเต่เราก็ร้กับพี่สวนได้คุยกัน้วว่า จะไปยามสาคอแล้วก็เลยไปหาสมัยมืใช่ใช่ใช่เดินมิุนาเนาะมิจนาโอเคครับเอาทุเรียนไปหาพอดีเกิดนอกปีนี้เนาะเอาเกิด่ได้ข้นซื้อเรานซื้อย่เฮ้ยากีมีะบุรีหือบางน้านนอกซื้อเราเคุยกับคุยกับประธานกเอายงเยต่อคยกับประธานชวนมแ้ว โอเคเป็นไงครับโเีาปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยนะเพื่อนง